สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้แล้วเดี๋ยวจะมาพูดถึงพัดโบกซึ่งหลายๆคนก็อาจจะรู้จักหรือว่าไม่รู้จักนะครับ แต่ถ้าหากว่าเรารู้แล้วก็จะต้องชอบแน่นอนนะครับก็เพราะว่าว่านพัดโบกมีทั้งความสวยงามและก็ความเป็นสิริมงคลซึ่งวันนี้ผมได้นำสี่ข้อดีๆของพัดโบกเหล่านี้มานำเสนอนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมกันนะครับว่าทั้งสี่ข้อที่ผมนำมาเสนอเกี่ยวกับพัดโบกนั้นมีอะไรเดี๋ยวเราไปรับชมกันได้เลยครับ สำหรับข้อแรกเลยก็พูดถึงความงามนะครับ งามสะดุดตาโดดเด่นทั้งพัดโบกริ้วทองแล้วก็พัดโบกทองนะครับซึ่งทั้งสองชนิดมีความงามที่แตกต่างกันถ้าพัดโบกทองก็จะออกเป็นสีเขียวอ่อนๆ ซึ่งมีความสวยงามดูแล้วสบายตานะครับ สำหรับพัดโบกริ้วทองแล้วใบจะมีสีเขียวเข้มมากกว่าพัดโบกทองแต่ขอบใบจะเป็นสีทอง อ่าสีออกเหลืองๆนะครับก็เลยได้ชื่อว่าพัดโบกริ้วทองสำหรับข้อสองก็คือการดูแลรักษาซึ่งการดูแลรักษาพัดโบกทั้งสองชนิดนี้จะแตกต่างกันนะครับสำหรับพัดโบกริ้วทองแล้วจะเป็นไม้ที่สะเทินน้ำสะเทินบกนะครับจะอยู่แบบ บนบกก็ได้จะอยู่แบบน้ำแบบแฉะๆแบบนี้ก็ได้นะครับการดูแลก็ไม่ยุ่งยากนะครับเก็บไว้ในที่ร่ม ให้น้ำแบบ พอเพียง สำหรับแมลงแล้วก็ไม่ค่อยมีแมลงอะไรมารบกวนนะครับสำหรับพัดโบกทองจะแตกต่างจากพัดโบกริ้วทองก็ตรงที่ว่าจะไม่ค่อยชอบน้ำมากเท่าไหร่นะครับก็ถ้าหากว่าเลี้ยงเสน่ห์จันทร์เช่นไรก็ เลี้ยงพัดโบกริ้วพัดโบกทองแบบนั้นได้นะครับ ซึ่งวัสดุปลูกก็ ใช้วัสดุปลูกที่เราปลูกเสน่ห์จันทร์ได้เลยนะครับ และข้อที่สามนั่นก็คือราคาสำหรับราคาพัดโบกริ้วทองแล้วราคาไม่แพงนะครับแค่หลักสิบก็หามาได้นะครับต้นใหญ่ๆแบบนี้นี่ห้าสิบบาทก็มีขายนะครับผมแต่ว่าราคาพัดโบกทองค่อนข้างจะสูงหน่อยก็อยู่ที่ราคาหลักร้อยต้นๆนะครับ ซึ่งก็แล้วแต่ว่าจะมี ฟอร์มสวยไม่สวยมีกี่ต้นในหนึ่งกระถางนะครับซึ่งก็สามารถที่จะหามาได้ในราคาที่ไม่แพงนะครับ และข้อสุดท้ายนั่นก็คือทางด้านความเชื่อซึ่งความเชื่อเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งความเชื่อโบราณที่ได้บอกกล่าวเล่าขานสืบต่อกันมาเราก็จะได้ยินกันว่าว่านพัดโบกจะช่วยพัดแต่สิ่งดีสิ่งที่เป็นมงคลโชคลาภวาสนาอำนาจการเงินการทองต่างๆเข้ามาให้แก่ผู้ปลูกและก็ครอบครัวทำให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขร่มเย็นปราศจากเพศภัยต่างๆและก็จะช่วยพัดสิ่งที่ไม่ดีสิ่งที่เป็นอัปมงคลเวทมนต์ดำต่างๆให้ พ้นไปจากครอบครัวและผู้ปลูกนะครับ ซึ่งซึ่งทั้งสี่ข้อนี้ก็เพียงพอแล้วนะครับ ที่เราจะหาว่านพัดโบกสวยๆเหล่านี้มาประดับบ้านหรือว่าร้านค้าของเรานะครับ เพื่อเสริมความเป็นสิริมงคลให้เพิ่มมากยิ่งขึ้นนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากว่าคลิปของผมดีมีประโยชน์ก็ช่วยกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่องของผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ พร้อมกับว่านพัดโบกสวยๆ สวัสดีครับ